ครับ สวัสดีครับ FC ทั้งหลายครับผม FC ของบ่าวสลามนะครับกับ FC ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ มื้อนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ที่กุดข้าวปุ้นนะครับ ผมมาที่สวนมือใหม่นะครับ ที่ FC หลายคนถามว่าปลูกแล้ว จะมีพ่อค้าซื้อบ่นะครับก็คือผมก็ยืนยันคำเดิมแล้วก็เว้าคำเดิมใน จุดแรกๆหรือว่าการเริ่มต้นที่จะเฮ็ดนะครับ ก็คือขอให้ชาวสวนปลูก ได้4ตันขึ้นนะครับ ผมจะไปซื้อแต่ว่า4ตันขึ้นนี่ผมอาจจะบ่ไปหาถ้ามันไกลแฮง
ครับ
จะส่งแต่รถหรือว่าส่งในทีมงานไปขึ้นนะครับ4ตันก็ต้องของมีคุณภาพนะครับ ที่สามารถขึ้นรถได้เป็นเบอร์ร่องเบอร์หัวขึ้นไปนะครับถ้ามีแต่เบอร์หางหรือว่ามีแต่เบอร์ร่องก็บ่สามารถไปซื้อให้ได้นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของทีมงานหรือว่าการขนส่งทุกอย่างมันก็ หลายนะครับ มันก็แพงนะครับ ทั้งสวนก็บอกว่าการลงทุนของสวนก็หลายคือกันนะครับถ้ามันผลผลิตมันหน่อยก็คือต้องทำใจว่าบ่สามารถไปซื้อได้นะครับ ผม ครับมื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งนะครับว่าการซื้อขายหรือว่าการมาเยี่ยมเยือนที่ FC ต้องการให้ผมไปนะครับ ทุกพื้นที่นะครับต่อไปนี้ผมจะไปหาขอแค่ว่าร่วมกลุ่มกันได้ให้มี10หรือ20ไร่ ขึ้นไปนะครับถ้าแล้วแต่ระยะทางนะครับ ผมถ้ามันไกลก็ ขอเป็น50ไร่หรือ100ไร่เนี่ยนะครับ ผมมันจึงสิคุ้มค่ากับการเดินทางไปนะครับ เรื่องราคานะครับ ผมมันก็จะบ่ตายโตนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ถามผมว่ามื้อนี้ซื้อเท่าไหร่จะเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากนะครับทักเข้ามาถามผมว่ามื้อนี้ซื้อเท่าไหร่นะครับ
ที่แรกผมว่ามันสิบ่เต็มรถหกล้อเด้
บ่
โอ้
โอ้มีความรู้สึกจังไดครับ หลังจากที่มีพ่อค้ามารับซื้อฮอดหม้องจังซี่
ดีใจแล้วครับ
ปลูกแล้วได้ขายนี่แหละเนาะพ่อ
ปลูกแล้วได้ขายเข้าไปแล่นขายตลาดน้อยนะ บ่ได้แล่นขายนำบ้านปลูกแล้วก็ได้ขายไปเลย
สมมุติ
เพิ่นมาเอาโลด
ถ้าเอาไปแล่นขายนำบ้านนี่สิได้จักมื้อครับ <laughs> จังสิเบิดนี่
ห่วย <laughs> ลางเทื่อก็มีผู้มาเอาจังซี่ลางผมก็ ลางเทื่อผมก็คนมาซื้อผมก็ขายหน่วยละ80 90จังซี่นะครับนี่
โอ้
พอขายย่อยแต่ว่าเขาก็บ่แตะต้องของเพิ่นจังซี่นะผมก็ขายได้อยู่
ครับ
แต่เพิ่นพอบ้านเฮา จังได๋เขาเจ้าก็ซื้อกินนะเพราะมีปลูกนะ
ครับ โอ้ ครับ
ผมก็ขายจังซี่ก็80 บาท ผมก็ขายได้อยู่ มันขันมาเอาทีละหน่วยสองหน่วยจังซี่นะ บ่ได้เอามาขึ้นรถ10ล้อแนวนี้นะ
จุดนั้นเราก็ต้องยอมรับเนาะครับเนาะใช้เวลาในการที่จะขาย
ครับ ครับ นี่ละครับหน่วยจังซี่มันก็ ถือว่าก็โอเคอยู่เนาะครับเนาะนี่เนาะ
เอา
เห็นบ่ครับ นี่เดี๋ยวสิใส่มือนะครับเด้อ จักโลละ11โลครับ
อู้ เมล็ดเด้อครับได้มาจากจังได
เมล็ดหาซื้อนำบ้านเฮาแตะก่อนเอาพันธุ์บึงกาฬโอ้เอาพันธุ์ไอ้ สีเมือง
โอ้
สีเมือง
เอาแล้ว ของเสี่ยตะวันนี่เพิ่นก็มาเอาอยู่บ่ครับถ้าบ่แม่นของเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นเองหรือ
มาครับนี่กับผมก็ซื้อเอง ผมกับพ่อหน้าเพิ่นวางเพิ่นมามัดจำมือไว้นะ
โอ้
แต่ก่อนก็เคยไล่หาเพิ่นอยู่
ครับ
ก็เลย ก็เลยว่าเพิ่นปลูกให้ได้เลย 4 ตันขึ้น เพิ่นมาเอาเบิดนะ
โอ้
อยู่ไสก็ซ่าง แต่ว่าให้เลย 4 ตันขึ้นนะครับ
ให้เลย 4 ตัน ให้มันได้ค่าเที่ยว
ครับ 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 ครับ
โอ้ เอาพ่อ สุดท้ายแล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับพ่อครับ
ดีใจครับ ที่เสี่ยเพิ่นมา มาเบิ่งบักอึ มาซื้อบักอึให้ก็ดีใจแฮงครับ แต่ปกติเนี่ย โอ้ย ผมว่ามีแต่ชาวบ้านเขาจะว่าไปปลูกขายไผน้อว่าซั่น มีแต่เสี่ยเพิ่นนะครับ
ครับ
ติดต่อเพิ่น เพิ่นก็มา
ครับ
ขอ ครับ
คือได้ความเชื่อมั่นแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ ได้ความเชื่อมั่น
ปลูกแล้วก็บ่
ผู้ใดปลูกบ่ต้องห่วงหรอกครับ
ครับผม
มาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ มือใหม่นะครับ หัดทำนะครับ ปลูกบักฟักทองนะครับ บักอึนะครับ ที่เป็นไปเป็นมาจั่งใด เดี๋ยวก่อนอื่นจะพาพี่น้องเฮาไปทำความรู้จักกับอีพ่อมือใหม่นะครับ บ่เคยเฮ็ดคือกัน พ่อครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักหนะครับพ่อ
ผมแก้ว ชายทองครับ อยู่บ้านกุดกอย ตำบลโนนสว่างนี่แหละ
ครับ
ก็มาดูอยู่ไฮ่ตลอดนะครับ ก็เลยคิดอยากเฮ็ดบักอึ
ครับ
เบิ่งคลิปเพิ่นอยากเฮ็ดบักอึนะ
โอ้ ครับ
ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อคือกัน
เฮ็ดปีแรกขาดทุน
บ่
<laughs> ปีนี้ปีสอง พอได้สิได้แน่ดอกคือ
ครับ มันก็แล้วแต่ปี โอ้ ปีแรกเฮาบ่ทันมีประสบการณ์จังซี่
แม่นครับ
ตอนนี้ก็คือว่าเก่งขึ้นมาแล้ว
ได้อยู่ 80 เปอร์เซ็นต์เลยคือ ยังบ่เต็มร้อยปานใด
พ่อปลูกนี่เป็นพื้นที่เท่าใดครับ
5 ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
เป็นดินแบบใดครับมัน
เป็นดินทรายครับ
ดินทรายเลย
ครับ ดินทราย
โอ้ ดินทรายก็ปลูกได้ ครับ หรือปลูกได้ทุกดินอยู่บ่ครับ
ปลูกได้ทุกดิน ปลูกได้ทุกดิน แต่ว่าเฮาลงขี้ไก่หลาย
ครับ อายุเก็บเกี่ยวเขาโดนปานใดครับ
95 มื้อครับ
95 มื้อ
ครับ
โอ้ ประมาณ 3 เดือน
ครับ 3 เดือน
นะ บวกลบ
แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ถึง 95 ปานใด
ครับ
มื้ออื่นครบ 90
มื้ออื่น
โอ้ มื้ออื่นครบ 90 มื้อพอดี 3 เดือน
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นมาเอาก่อนนะ
ครับ ครับ
มาเอาก่อน
โอ้ มาเอาก่อน
ครับ
แล้วเฮาเป็นหาตลาดจั่งใดครับพ่อ
ก็เบิ่งในยูทูบนี่แหละครับ เบิ่งในช่องของเสี่ยตะวันครับ
บ่ โอ้ เมล็ดเด้อครับ ได้มาจากจั่งใด
เมล็ดหาซื้อนำบ้านเฮา แต่ก่อนเอาพันธุ์บึงกาฬ โอ้ เอาพันธุ์ไอ้ศรีเมือง
โอ้
ศรีเมือง
เอา แล้วของเสี่ยตะวันนี่เพิ่นก็มาเอาอยู่บ่ครับ ถ้าบ่แม่นของเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นเอง
มาครับ นี่ก็ผมก็ซื้อเอง ผมก็พ้อหน้าเพิ่น หว่างเพิ่นมามัดจำบักอึไว้นะ
โอ้
แต่ก่อนก็เคยไลน์หาเพิ่นอยู่
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นปลูกให้ได้เลย 4 ตันขึ้น เพิ่นมาเอาเบิดนะ
โอ้
อยู่ไสก็ซ่าง แต่ว่าให้เลย 4 ตันขึ้นนะครับ
ให้เลย 4 ตัน ให้มันได้ค่าเที่ยว
ครับ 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 ครับ
โอ้ มาครับ เพิ่นก็สิพาทีมงานเพิ่นมาเฮ็ดจังซี่เลย เอาเลย
ครับ มาเอาจังซี่ล่ะครับ
โอ้ ง่ายสำบาย เพิ่นก็เก็บเอง คัดเอง เฮ็ดเองเลย
เก็บมาให้เพิ่นอยู่บ้านนี่
บ่
บัดนี้เพิ่นมาขึ้นรถเอง
ครับ โอ้ ขายง่ายบ่ครับบัด
มันก็ง่ายอยู่เด้อล่ะเนาะ
ปลูกง่ายบ่
เสี่ยเพิ่นก็ให้ง่ายอยู่เด้อล่ะว่ะ
โอ้
มันก็ยังบ่ได้ว่าจังได๋นะว่า มาให้แหน่เสี่ยเพิ่นก็มาโลดเด้ล่ะ
บ่
บ่ได้ยุ่งยากหยังเด้
โอ้ แล้ว
ก็นำเสี่ยเพิ่นเว้าง่ายอยู่ดอก
ครับ แล้ววิธีการปลูกเด้อครับ พ่อปลูกจังได๋มา เฮ็ดจังได๋ครับ เริ่มแรก
ก็ไถดินตากไว้นะครับ
ไถดินตากไปก่อน
ก็เอาขี้ไก่มาโรย โรยตามร่องมันนะครับ กับหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ
ครับ
ก็ใส่สายน้ำหยด ใส่ผ้ายางคลุมนะ
โอ้ ใส่ผ้ายางคลุม
ครับ
หลังจากเฮาเตรียมแปลงแบบนี้แล้ว เฮาก็กล้าเมล็ดพันธุ์ถ่าบ่ครับ หรือว่า
ครับ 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 กล้าเมล็ดพันธุ์ถ่าก่อนครับ
โอ้ เสียบเลยนี่บ่ค่อยดีบ่ครับ เผื่อมันบ่ออกเนาะ
มันบ่ดี เผื่อมันบ่ออก ลางเทื่อมันก็ยุ่งยาก ก็เลย อ๋อ กล้าเมล็ดพันธุ์จะเอาลงไปปลูกโลดนะครับ
ครับ
กล้าเมล็ดพันธุ์ก็ 6 มื้อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง
ระยะห่างเลยครับ ต่อคลอง ต่อ
80 เซนครับ
80 เซน ต่อเส้น ไอ้
ต่อหลุม
ต่อหลุม
ครับ ความห่างก็ 6 เมตร
โอ้ ครับ ตัวนี้เขาเอิ้นสายพันธุ์หยังก่อครับพ่อครับ
ศรีเมืองครับ
ศรีเมือง
ครับ
ใหญ่สุดมันจักโลครับนี่
ก็อันนี้ก็ใหญ่บ่นี่แหละ มันก็สิบ่มัน 8 โล 10 โลอยู่บ่นี่
โอ้
ก็
แล้วแต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยบ่ครับ หรือว่า
แล้วแต่ฝุ่นแต่ปุ๋ย มันก็มีธรรมดาแล้วเนาะ มัน
แต่ว่าพันธุ์ของเขานี่ใหญ่อยู่แล้วล่ะเนาะครับเนาะ
ใหญ่ครับ นี่แหละครับ
สิเตรียมหกล้อแล้ว โอ้ คาดว่าสิได้จักตันครับ ปลูก 5 ไร่นี่
ทราบเพิ่นเว้าเนี่ยเนาะ เพิ่นว่า 9 ตันอยู่ดอกเพิ่นว่า
โอ้ 9 ตัน
แต่ทางนี้กะใส่ 11 ตัน
11 ตัน ถ้าลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ถ้าลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
โอ้ เพิ่นรับซื้อกิโลเท่าไหร่ครับนี่
ก็เพิ่นกะ มันแล้วแต่ราคาท้องตลาดนะครับ
อ๋อ
ผมก็บ่กล้าบอกปานใด
ครับ
อันคันมันลงมันคนมันจะบ่อยากปลูกคันว่าถืกหลายนะ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ผู้ใจมักนะครับ ก็ไคกว่าเฮ็ดมันอยู่ดอกคือ
ไคกว่า ไคกว่าจังไดครับ บอกสู่พี่น้องฟัง
มันปีหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้กิโลบาท 90 เท่านั้น
ครับ
เออ อันนี้โลละ 7-8 บาทมันก็ธรรมดาอยู่นะ
อ๋อ
พอช่วงมันช่วงมันลงนะครับ
ครับ
มันแล้วแต่ปีมันดอกละก็ได้
แล้วแต่คือกัน
ครับ แล้วแต่ปีมัน
แต่ว่าของพ่อนี่ปลูกในที่เฮาคูนไว้ที่นู่นบ่ครับ
นี่แหละครับ เนี่ย
นี่เนาะแปลง
ครับ เนาะ ครับ ครับ นี่แหละแปลงครับ
เอา เดี๋ยวย่างเบิ่งแปลงจัก
ครับ
หน่อย โอ้ โอ้ บ่ได้ มันเป็นคลอง
อันนี้
สำหรับ
ลอกคลองโดยเฉพาะนะครับ คือเฮ็ดแดนไว้นะ เพราะบ่ให้ฮากยางเข้ามา เพราะอนาคตข้างหน้านี่มันคือสิลงทุเรียนให้เต็มนะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจรอบคลองรอบนาเลยนะ
ครับ ครับ
ครับ นี่แหละครับ ดินก็จังซี่ละนี่ มันเป็นดินทราย ทรายก็บ่แม่นทรายอีหลีหรอก
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ เก็บเกี่ยวแล้วครับนี่
เขาบ่ได้เอาเบิดทุกลูกบ่ครับ หรือคัดเอาเนาะ
คัด คัด คัดครับ
โอ้
คือมันอ่อนเพิ่นก็บ่เอาจังซี่นะ
ครับ
นี่คือเขาก็ปลูกนี่ล่ะ ใส่ผ้ายางคลุมอยู่นี่ ใส่สารหยด 2 เส้นครับ
ใส่สารหยด 2 เส้น
ครับ ใส่ท่อมา ใส่สารหยด 2 เส้น ปลูกอยู่นี่ 10 แถว
ครับ จักป๋องครับนี่
สองป๋องครับ
สองกระป๋อง
ครับ
เอาบ่ได้ใส่หลายติครับ
บ่ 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 พันธุ์มันก็เบิดอยู่ 1,200
1,200
ครับ
เฮาเอามาปลูก แต่ว่าได้ 10 ตันพุ้นละเนาะครับเนาะ
คือคาดว่าซาถอยออกมาจากไฮ่หมู่บ้านนี่เนาะ พวกรถไถนี่มันต้องได้ตันขึ้นนะ
ครับ
มันได้ 11 มันได้ 11 เที่ยวนะ
ครับ โอ้ ถ้ามีพื้นที่ว่างๆ นี่เฮ็ดจังซี่นี่ปลูกได้ทั้งปีเลยเนาะพ่อเนาะ
ปีละเทื่อครับ
บ่
พอ
เฮาต้องพักดินนำบ่ครับ
พักดินแหละ เพราะมันเป็นเชื้อราเด้
โอ้ เป็นคือกันบ่ครับ โรค นี่ พวกโรคพวกหยัง
นี่ราน้ำค้างขึ้นเด้นี่ แต่ปกติใบมันสิบ่ตายเด้
อ๋อ
เอาบ่อยู่ถ้าราน้ำค้างขึ้น
ราน้ำค้าง
เพราะว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวน่ะนะ
ครับ
มันผู้ซอยมือ
ไคแน่แต่มันได้เก็บ
ก็ไคแน่ มันมาเข้าช่วงมะอือแก่แล้ว
ครับ
ถ้าเข้าช่วงมะอืออ่อนนี่ขาดทุนอีหลี
โอ้
บ่ได้ดอก
ก็คือภัยธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับ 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 ภัยธรรมชาติ
ราน้ำค้างถ้าเฮาเอาบ่อยู่ก็ถือว่า
ครับ เพราะเฮาฉีดยาบ่ทันจังซี่นะ
ครับ ครับ เฮาควบคุมหม่องนี้บ่ได้ ครับ บ่ทัน มันก็เกิดความเสียหายเป็นเรื่องธรรมดา ก็ต้องทำใจยอมรับไปเนาะ ครับ ครับ เนาะ
ยอมรับไป
ปีหน้าก็ว่ากันใหม่
ปีหน้า
อีก
ปีหน้านี่ว่ากันใหม่
ครับ
ทีแรกผมว่ามันสิบ่เต็มรถหกล้อเด้
บ่
โอ้
โอ้ มีความรู้สึกจังไดครับ หลังจากที่มีพ่อค้ามารับซื้อฮอดหม่องจังซี่
ดีใจแล้วครับ
ปลูกแล้วได้ขายนี่แหละเนาะพ่อ
ปลูกแล้วได้ขาย เฮาไปแล่นขายตลาดน้อยนะ บ่ได้แล่นขายตามบ้าน ปลูกแล้วก็ได้ขายไปเลย
สมมุติว่า
เพิ่นมาเอาโลด
ถ้าเอาไปแล่นขายนำบ้านนี่สิได้จักมื้อครับ <laughs> จังสิเบิดนี่
ห่วย <laughs> ลางเทื่อก็มีผู้มาเอาจังซี่ ลางเทื่อผมก็คนมาซื้อ ผมก็ขายหน่วยละ 80 90 จังซี่นะครับนี่
โอ้
ก็ขายย่อย แต่ว่าเฮาก็บ่แตะต้องของเพิ่นจังซี่นะ ครับ มันก็ขายได้อยู่ แต่เพิ่นพ่อบ้านเฮาจังได๋เขาเจ้าก็ซื้อกินนะ เพราะมีผู้ปลูก ครับ ปลูกนะ
โอ้ ครับ
ผมก็ขายจังซี่ก็ 80 บาท ผมก็ขายได้อยู่ มันหันมาเอาทีละหน่วยสองหน่วยจังซี่นะ บ่ได้เอามาขึ้นรถ 10 ล้อแนวนี้นะ
จุดนั้นเราก็ต้องยอมรับเนาะครับเนาะ เราต้องใช้เวลาในการที่จะขาย
ครับ นี่ละครับ หน่วยจังซี่มันก็ถือว่าก็โอเคอยู่เนาะครับเนาะ นี่เนาะ
เอา
เห็นบ่ครับ นี่ เดี๋ยวสิชั่งเบิ่งนะครับเด้อ จักโลละ 11 โลครับ
โอ้ สุดยอดแฮงครับ การปลูกกันฟักทองนี่ครับพ่อ หัวใจสำคัญในการปลูกนี่เป็นอิหยังครับ ปุ๋ยยาบ่ครับ หรือ
ปุ๋ยยานี่แหละครับ ปุ๋ยก็ใส่สูตร ผมใส่แต่ยาลานะครับ
ใส่ยาลา ปุ๋ยถึงน้ำดีนี่ก็คือลูกใหญ่
ครับ กับรักษาบ่งเพลี้ยให้ได้นะ
ครับ เอา บาดนี้นะครับ เดี๋ยวสิไปฟังทางด้านพ่อค้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่เพิ่นมารับซื้อนะครับ เพิ่นมีแนวหยังจะฝากให้กับ FC เพิ่นนะครับ กับเสี่ยตะวันเด้อครับเด้อ เสี่ยตะวันครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ FC ทั้งหลายครับผม FC ของบ่าวสลามนะครับ กับ FC ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมเข้ามาอยู่ที่กุดข้าวปุ้นนะครับ ผมมาที่สวนมือใหม่นะครับ ที่ FC หลายคนถามว่าปลูกแล้ว จะมีพ่อค้าซื้อบ่นะครับ ก็คือผมก็ยืนยันคำเดิม แล้วก็เว้าคำเดิมในจุดแรกๆ หรือว่าการเริ่มต้นที่จะเฮ็ดนะครับ ก็คือขอให้ชาวสวนปลูกได้ 4 ตันขึ้นนะครับ ผมจะไปซื้อ แต่ว่า 4 ตันขึ้นนี่ผมอาจจะบ่ไปหา ถ้ามันไกลแฮง
ครับ
จะส่งแต่รถหรือว่าส่งแต่ทีมงานไปขึ้นนะครับ 4 ตันก็ต้องของมีคุณภาพนะครับ ที่สามารถขึ้นรถได้เป็นเบอร์รองเบอร์หัวขึ้นไปนะครับ ถ้ามีแต่เบอร์หางหรือว่ามีแต่เบอร์รองก็บ่สามารถไปซื้อให้ได้นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของทีมงานหรือว่าการขนส่งทุกอย่างมันก็หลายนะครับ มันก็แพงนะครับ ทั้งสวนก็บอกว่าการลงทุนของสวนก็หลายคือกันนะครับ ถ้ามันผลผลิตมันน้อยก็คือต้องทำใจว่าบ่สามารถไปซื้อได้นะครับผม ครับ มื้อนี้ผมก็พามาเบิ่งนะครับ ว่าการซื้อขายหรือว่าการมาเยี่ยมเยือนที่ FC ต้องการให้ผมไปนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ต่อไปนี้ผมจะไปหา ขอแค่ว่ารวมกลุ่มกันได้ให้มี 10 หรือ 20 ไร่ขึ้นไปนะครับ ถ้าแล้วแต่ระยะทางนะครับผม ถ้ามันไกลก็ขอเป็น 50 ไร่หรือ 100 ไร่แน่นะครับผม มันจั่งสิคุ้มค่ากับการเดินทางไปนะครับ เรื่องราคานะครับผม มันก็จะบ่ตายโตนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ถามผมว่ามื้อนี้ซื้อเท่าใด จะเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากนะครับ ทักเข้ามาถามผมว่ามื้อนี้ซื้อเท่าใดนะครับ มันบ่สามารถจะเว้าได้ว่าซื้อได้เท่าใดนะครับ มันอยู่ที่เกรดของนะครับ ซื้อได้จริงก็คือมีตั้งแต่ 5 บาทฮอด 10 บาทนะครับ แล้วก็เป็นราคารวมหรือว่าราคาคัดก็อยู่ที่การตกลงแล้วก็คุณภาพของของนะครับผม บ่แม่นว่าผมยินข่าวว่าผมซื้อบางหม่อง 8 บาท 10 บาท บักอึเฮามันบ่งาม จะอยากขาย 8 บาท 10 บาท มันก็บ่สามารถได้นะครับ เพราะว่าของสินค้านี่ปลายทางเพิ่นก็รับตามของนะครับ ตามสินค้าความงาม ความบ่งามนะครับผม
ตามเกรดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตามเกรด นี่คือ เข้ามาในมื้อนี้นะครับ ผมก็เป็นไอ้สวนเพิ่นเอา ตอนแรกก็ตกลงในราคาคัดนะครับ แต่ว่ามาฮอดแล้ว ของเพิ่นมันมีปัญหาพวกมีขี้กาก ขี้กากก็คือผิวหนอนเลียนะครับผม มันเฮ็ดให้ฟักทองผิวบ่สวย กะทีมงานมาฮอดก่อนเพิ่นก็ลองจับให้เบิ่งแล้วว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้เลย สวนเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ขอเป็นรวมนะครับ สำหรับผมเป็นพ่อค้านะครับ ยืนมานี่กะ ผมเป็นคนง่ายๆนะครับ ว่าแต่การค้าขายคุยกันให้มันเข้าใจนะครับผม
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นปัญหาเลยนะครับ หลายคนที่สวนหรือว่า FC มือใหม่จะแก้กันบ่ค่อยตกก็คือ มันเป็นขี้กากนะครับ ขี้กากก็คือผิวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าผิวแนวนี้นะครับ
รอยมีตำหนินะครับเนาะ
ครับ มันเป็นหนอนเลียนะครับ
โอ้
มันจะบ่สามารถเป็นเบอร์ A ได้นะครับ จะเป็นได้แค่เบอร์หาง คันมันใหญ่จริงๆ หรือมันพอได้ก็จะหยวนได้แค่เป็นเบอร์รองนะครับผม นี่คือของเฮาต้องทำใจนำนะครับ
แต่ซื้ออยู่
ซื้อครับ ซื้อ ซื้อทุกลูกครับ ว่าแต่คุยค้าขายกันได้นะครับ แม้แต่เบอร์เศษแนวนี้นะครับ มันก็สามารถซื้อได้ครับ แต่ว่าสวนทำใจบ่ได้ครับ มันก็ซื้อได้แค่โลละบาท 2 บาทครับผม
อ๋อ
สวนก็เอาไว้ขายนำบ้านเฮาดีกว่าจังซี้นะครับ ก็เลยเป็นว่าคำว่าบ่ซื้อนะครับผม
โอ้
ครับผม เพราะว่าเอาไปมันมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าเฮาขายนำบ้านเฮาอาจจะขายลูกละ 20 ได้จังซี้
ครับ
ก็คือต้องปล่อยไว้ให้สวนเพิ่นเอาไว้ซื้อไว้ขายเองนะครับ
ถ้าเฮาปลูกหลายๆ นี่ ในกรณีพ่อค้าคือจั่งเสี่ยตะวันนี่มาคัดม้วนที่มันเฮ็ดตลาดได้ไปปุ๊บ
ครับผม
มันก็สิกลายเป็นรถอัน
รถเร่
ครับผม
ครับ เป็นรถเร่ครับผม
เป็นภาระเนาะครับเนาะ ถ้าปลูกหลายๆ ขึ้นมา
แม่น เป็นภาระนะครับผม หรือว่าถ้าแม่นบางสวนเพิ่นก็บ่รู้จักไปเร่ขาย เพิ่นก็ให้ผม
ครับ
รับผิดชอบซื้อให้แหน่ เถ้าแก่เอาค่าน้ำมันแก่ลูกน้องก็ได้ หรือว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็สามารถซื้อออกให้ได้นะครับ ครับ มันก็บ่แม่นว่ามันจะไปบ่ได้ แต่ว่าตลาดเพิ่นบ่รับนะครับ แค่ว่าตลาดบ่รับ แต่ว่านำบ้านเฮามันก็สามารถไปได้นะครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่ต้องห่วงว่าปลูกแล้วสิบ่ได้ขาย หรือสิบ่มีพ่อค้า
ครับผม
นะครับ สามารถติดต่อเสี่ยตะวัน มีช่องทางติดต่อบ่ครับ
ครับ ช่องทางนะครับผม ผมก็มี YouTube นะครับเนาะ ถ้าแม่นไอ้ FC ติดตามผมก็คือช่องเสี่ยตะวันฟักทองนะครับผม ถ้า Facebook ก็คือไอ้เสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ ที่จะรู้กันนะครับผม แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็คือตะวันสายแววนะครับผม เป็นช่องทางที่ติดตามนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0892415274 นะครับ แต่ว่าผมถ้าแม่น FC อยากจะคุยนำผม ผมก็บ่ค่อยอยากให้โทรเบอร์ เพราะว่าบางเทื่อผมก็ติดธุระ ผมจะบ่ค่อยรับนะครับ ก็ให้ FC แอดไลน์มา แล้วก็ขอเป็นเพื่อน มีบักอึเฮามีปัญหา หรือว่าต้องการถามหยังก็ให้ตอบไว้ใน เม้นไว้ ทักไว้ในไอ้ไลน์นะครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะไล่ตอบกลับไปเองนะครับ
ครับ
บางเทื่อก็ตอบช้าแหน่ หลาย FC ก็ว่าผมอยู่เนาะครับเนาะ ยิ่งบ่แม่นนะครับ บางเทื่องานผมมันหลาย มันบ่สามารถตอบได้ ก็ขออภัยไว้นำนะครับผม
ครับ
แล้วก็การไปซื้อไปขายนะครับ บางจุดที่บ่ทันเคยเห็นผมนะครับ บ่ทันเคยเข้าไปก็มีกระแสลบๆ ในการทางเชิงเว้าในการค้านะครับ มันก็จะมีปกตินะครับ ผมอยากให้ชาวสวนเฮาเปิดใจก่อนนะครับ พ่อค้าคือผมเว้าตรงๆ นี่ ผมบอกเลยว่ามันจะยืนได้ดีกว่า แล้วก็เฮ็ด มันจะไขข้อสงสัยให้สวนได้ บ่แม่นว่าจะปากหวานเข้าไป แต่ว่าลงท้ายแล้วไปเฮ็ดให้สวนไอ้ผิดหวังก็บ่แม่นนะครับผม คือผมจะเว้าตรง ก่อนจะซื้อจะขายจะเว้าก่อนให้ชัดเจน ยามซื้อยามขายมันก็บ่มีปัญหานะครับผม แล้วผมจะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับผม ไอ้สำหรับที่ FC หรือว่าชาวสวนใหม่ๆ ที่คิดจะปลูกนะครับผม ถ้าแม่นมีพ่อค้าดีๆ นะครับ เพิ่นเข้าไปซื้อให้นะครับ ในช่วงที่ราคาตายนะครับ แต่ว่าช่วงราคาดีก็ให้คิดถึงเพิ่นนำนะครับผม เพราะว่าพ่อค้าที่เขาไปฉาบฉวยนะครับ ไปแค่ช่วงราคาดีนะ ถ้าเก่งจริงเพิ่นต้องไปช่วงของตายนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดภาระถิ่มไว้ให้สวนนะครับ แล้วก็เรื่องมัดจำนะครับ ในการ ขายของนะครับ ผมอยากให้รับมัดจำได้หลายนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นหลายกรณีอยู่ที่ผมออกเดินซื้อไปเนาะ ของเฮามูลค่าเป็นแสนสองแสน เพิ่นจำไว้แค่หมื่นหรือ 5,000 แล้วสุดท้ายแล้วได้ยินว่าถิ่มมัดจำ ของก็เหลืองคาสวนคาหยังจังซี้นะครับผม ก็หลายสวนอาจจะเจอนะครับ คือผมเว้าไปนี่ก็บ่แม่นเป็นการโจมตีไผนะครับ แค่ว่าอยากให้สวนบ่เสียเปรียบ หรือว่าพ่อค้าก็บ่ได้เอาเปรียบสวนนะครับ ให้ไปกันแบบกลางๆ ทุกฝ่ายต้องอยู่นำกันได้นะครับผม แล้วก็ฝากอีกอย่างนะครับผม การที่จะปลูกนะครับ ให้มีความใส่ใจนะครับ อย่าไปมองแค่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายล่ะ ผู้เพิ่นได้กำไรนะครับ ให้เฮามองนำว่าการเฮ็ดเฮามันส่ำใดส่ำใดจั่งจะได้คือเพิ่นนะครับผม แล้วก็ให้เข้าใจในสินค้านะครับ การค้าการขายมันจะไปได้ง่ายนะครับผม ครับ สุดท้ายนี่ผมกะบ่มีหยังอธิบายนะครับเนาะ กะหลายอย่างที่เว้าที่ถามมาแล้วนะครับ กะคือฝากพ่อค้าคือผมนี่ครับ ให้ยืนอยู่ในจุดนี้ได้ดนๆนะครับเด้อ ฝากชาวสวนชาว FC ซอยสนับสนุนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณเสี่ยตะวันนะครับเด้อ สามารถไปติดตามนะครับ การเคลื่อนไหวของเพิ่นนะครับ เพิ่นจะอัปเดตในการที่จะปลูกฟักทอง
ครับ แล้วก็หรือว่าแจ้งราคา ครับผม
แจ้งราคา แล้วเสี่ยครับ ขอเพิ่มเติมอีกจักหน่อยนะครับ
ครับ
ที่ว่ารับซื้อนี่ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์จากเสี่ยบ่ หรือว่า
บ่ บ่ครับ
ทั่วไป
บ่ บ่จำเป็นครับ จะเป็นเมล็ดพันธุ์จากผม หรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ซื้อเองนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกสวนที่เป็นลูกสวนเถ้าแก่อื่นนะครับ ที่ต้องการอยากเช็คราคา หรือว่าถามข้อมูลในการตลาด หรือว่าปลูกแล้วมันมีปัญหา เพราะว่าบางเถ้าแก่เพิ่นก็บ่ได้เป็นเกษตรมาคือผมเนาะครับ บ่ได้เป็นชาวสวนมาจากผม เพิ่นก็บ่สามารถให้คำปรึกษาได้ ผมก็สามารถบอกได้นะครับ ผมบ่ได้ว่าบ่แม่นลูกค้าผม บ่แม่นลูกสวนผมจะบ่บอกบ่หยังนะครับ เพราะว่าจักมื้อหนึ่งบ่แม่นลูกค้าผม บ่แม่น FC ผมอาจจะมาติดตามเป็น FC เป็นลูกค้าผมก็ได้นะครับผม
ครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเฮากลับไปหาอีพ่ออีกจักหน่อย
โอเคครับ
ขอบคุณอีกทีหนึงครับผม
ครับ ครับ
เอาพ่อ สุดท้ายแล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับพ่อครับ
ดีใจครับ ที่เสี่ยเพิ่นมาเบิ่งบักอึ มาซื้อบักอึให้ก็ดีใจแฮงครับ แต่ปกติเนี่ย โอ้ย ผมว่ามีแต่ชาวบ้านเขาจะว่าไปปลูกขายไผน้อว่าซั่น มีแต่เสี่ยเพิ่นนะครับ
ครับ
ติดต่อเพิ่น เพิ่นก็มา
ครับ
ขอ ครับ
คือได้ความเชื่อมั่นแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ ได้ความเชื่อมั่น
ปลูกแล้วก็บ่
ผู้ใดปลูกบ่ต้องห่วงหรอกครับ
ครับผม ครับ คือขอให้แต่เฮ็ดผลผลิตได้ ผมจะตามไปหานะครับ นี่คือพ่อลาวก็เป็น FC แล้วก็ติดตามผมมานะครับ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดก็หยังแล้วก็ถามแหน่บ่ถามแหน่ด้วยความเกรงใจนะครับ เพิ่นบ่ค่อยถาม ออกมามันก็ถึงจะได้ก็บ่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าก็ได้ ผมอยากให้ FC ที่เฮ็ดนำผมสามารถถามได้ตลอดนะครับ บ่ต้องเกรงใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ บ่ต้องเกรงใจครับ
ขอเฮ็ดให้สวยมาหาแน่นอน
ครับ
มื้อนี้คิดว่าได้เกินเป้าบ่พ่อ
ได้เกินเป้าครับ
โอ้ ที่แรกว่าสิบ่เตรียมฮอดหกล้อเนาะครับเนาะ
บ่
โอ้ ได้เตรียม เอ้า
ครับ
สุดท้ายก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ